สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1นะครับวันนี้ครับจะขออนุญาตมารีวิวรถ Toyota Altis รุ่น 1.8e นะครับตัวนี้สีดำดุครับราคาแค่ 400,000 กลางๆเท่านั้นเองอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Toyota Altis ครับในสต็อกของเรานะครับสีดำมีน้อยมากนะครับมีแค่ 1-2 คันเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ครับเป็นรุ่น 1.8e ที่ในสต็อกเหลืออยู่แค่คันเดียวนะครับเพราะส่วนใหญ่อาจจะเป็นสีอื่นนะครับอันนี้มีความพิเศษยังไงครับวันนี้ผมขออนุญาตพามาชมนะครับ สำหรับตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้สำหรับรุ่น Minor Change นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ กระจังหน้าครับเป็นแบบ โครเมียมนะครับสีโครเมียมนะครับจะลากยาวตั้งแต่ตรงไฟฝั่งซ้ายครับจนถึงฝั่งขวาเลยนะครับเป็นดีไซน์เฉพาะของรุ่น Minor Change นะครับ ในส่วนของทางด้านล่างนะครับตัวกระจังหน้านะครับ ตัวระบายอากาศครับก็เป็นสีดำทั้งหมดนะครับเข้ากับสีรถมากๆเลยครับตัวนี้ดำดุดูสวยมากๆเลยครับ สำหรับตัวรุ่น 1.8e นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าเอามาให้ด้วยนะครับตัวขอบนะครับก็จะเป็นขอบโครเมียมนะครับแล้วก็ไล่สีครับดำเทานะครับ สำหรับตัวไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบ Multi Reflector นะครับ มี Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจะมี2ส่วนครับทางด้านหน้านะครับเม็ดสีส้มนะครับแล้วก็ตรงกระจกข้างครับ มาในส่วนของตัวล้อกันบ้างครับ รุ่น 1.8e นะครับตัวล้อนะครับจะเป็นล้อดีไซน์พิเศษนะครับล้ออัลลอยครับอันนี้พร้อมดิสเบรกคู่หน้านะครับ ยางนะครับปี 2020 นะครับล้ออันนี้ก็เป็นล้อ 16 นิ้วนะครับแม็กอัลลอยสีพิเศษครับ มาในส่วนของทางด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวมือจับครับจะเป็นแบบ two-tone ครับอันนี้ จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีลายโครเมียมนะครับตัดตรงกลางครับอันนี้ ตัวกระจกรถครับ ตรงนี้ครับเป็นตัวระบบสัญญาณกันขโมยของ Toyota นะครับแล้วก็กระจกนะครับตัวโค้ด Toyota เนี่ยครับยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับมีโค้ดบอกนะครับกระจก ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ เรามาดูในส่วนท้ายกันบ้างนะครับตัวท้ายครับไฟเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสวยมากๆเลยนะครับไฟดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับมีโครเมียมตัดตรงไฟด้วยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นที่จะเป็นสำหรับตัว Minor Change แล้วนะครับจะมีแบบนี้ มาดูทางด้านหลังกันบ้างครับนี่ก็คิ้วโครเมียมนะครับสวยงามครับ นี่ครับ Toyota นะครับบอกชื่อรุ่นนะครับตัว Corolla Altis นะครับรุ่น 1.8e ครับ นี่ในส่วนนี้ครับรุ่น 1.8e นะครับ มาดูในส่วนทางด้านล่างครับก็จะเป็นไฟทับทิมนะครับคู่หลังครับทั้งซ้ายและขวาครับ มาครับเรามาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างครับวันนี้มากับฝนจริงๆเลยครับ <laughs> สำหรับทางด้านท้ายนะครับเป็นที่รู้กันอยู่แล้วครับว่าช่องเก็บสัมภาระนะครับ ของ Toyota Altis เนี่ยครับทั้งกว้างนะครับแล้วก็ลึกมากๆเลยนะครับสามารถนะครับเก็บกระเป๋าสัมภาระนะครับได้ผมว่าต้องมี 3-4 ใบอะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ มีกิจกรรมนะครับในวันหยุดครับเช่นปั่นจักรยานนะครับก็จักรยานพับได้ใส่ได้อยู่แล้วครับคัน2คันนี้ได้สบายๆนะครับหรือใส่ถุงกอล์ฟครับผมว่าก็ต้องมี3ถุงครับที่ใส่ได้นะครับ กว้างขวางมากๆเลยนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของตัวล้ออะไหล่นะครับจะได้เป็นล้อ16นิ้วนะครับแบบกระทะครับพร้อมชุดแม่แรงนะครับชุดเครื่องมือครับอันนี้มีให้เลยนะครับทางด้านข้างนะครับตัวถังรถนี่แบบเดิมๆนะครับมีรอยทางมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นปกติจากโรงงานนะครับ นี้มีรอยแบบปกติเลยนะครับรอยแบบ จากโรงงานครับรอยเม็ดอาร์ตอะไรอย่างนี้ครับปกติเลยนะครับสำหรับโครงสร้างรถคันนี้ น่าใช้มากๆครับ เรามาดูในส่วนของด้านภายในกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ประตูก่อนนะครับสังเกตภายในนะครับรุ่น 1.8e นะครับจะแตกต่างกับรุ่น 1.6 ตรงที่ภายในนะครับจะเป็นสีดำนะครับ เข้ากับสีรถภายนอกเลยครับอันนี้ ตรงด้านข้างนะครับจะเป็นบุเบาะนุ่มนะครับ พร้อมกับตัว control ที่เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ระบบ central lock ครับอันนี้ก็ เปิดล็อกนะครับปลดล็อกได้ในส่วนนี้นะครับแล้วก็กระจกจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับมือจับก็เป็นลายโครเมียมนะครับนี้ก็เป็นลายสีเงินนะครับตัดกับดำเข้ากันสุดๆนะครับด้านข้างนะครับกระจกตรงนี้ก็จะเป็นบุนุ่มนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับเดิมๆครับตัวยึดประตูเดิมๆนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับมีการตรวจประวัตินะครับตรวจสภาพรถนะครับก่อนที่จะนำมาจำหน่ายแล้วนะครับลูกค้า ไว้ใจได้ครับด้วยประสบการณ์กว่า23ปีนะครับในการซื้อขายรถ มือสองครับ ตรงนี้นะครับสำหรับตัวสตาร์ทครับยังเป็นระบบ แบบกุญแจอยู่นะครับ แล้วก็แอร์ครับจะเป็นแอร์แบบกลมนะครับสำหรับทางด้านข้างนะครับทั้ง ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะครับอันนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตนะครับดูหรูหราครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ multifunction นะครับบุหนังครับ นี่ก็สามารถควบคุมนะครับระบบความบันเทิงนะครับทั้ง MP3 ครับบลูทูธนะครับ แล้วก็วิทยุครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้เลยนะครับมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแล้วก็แอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้ ตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบกึ่งดิจิตอลครับ ก็จะมีเป็นเลขไมล์บอกนะครับว่าขับมาเท่าไหร่แล้วตัวนี้ครับจะอยู่ที่ 148,000 กิโลนะครับ มาดูในส่วนของทางด้านข้างกันบ้างนะครับในส่วนนี้ครับตรงนี้จะเป็นแบบ จะเป็นเวลานะครับบอกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดควบคุมครับความบันเทิงนะครับพวกเสียงต่างๆครับ มาในส่วนของแอร์กันบ้างครับอันนี้จะเป็นแอร์แบบธรรมดาอยู่นะครับสามารถปรับได้4แบบนะครับพร้อมกับหมุนนะครับเบอร์แอร์ตรงนี้ได้เลยข้อดีของมันก็คือใช้งานง่ายครับแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ สำหรับเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ แบบขั้นบันไดนะครับ7 speed ครับอันนี้ขับสนุกครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถขนาดเล็กอยู่เนี่ยผมแนะนำ ขยับนิดนึงเป็นคันเนี่ยครับจะได้ราคารถเล็กนะครับ แต่คุณได้รถขนาดกลางนะครับน่าขับครับระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ระบบความบันเทิงมีให้อย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็ขับสนุกแน่นอนนะครับทั้งระยะทางไกลและใกล้นะครับ เครื่อง 1,800 นะครับ ขับสนุกกว่าแน่นอนนะครับอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับโดยเฉลี่ยครับคันนี้อยู่ที่ประมาณ15กิโลกว่าๆต่อ1ลิตรเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้เครื่อง 1,800 ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันกว่า ยี่ห้อข้างเคียงใกล้เคียงครับ เบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำอันนี้ก็เบาะหนังตัวนี้ครับสภาพดีมากๆเลยนะครับเป็นเบาะหนังเดิมๆนะครับไม่มีบุบไม่มีย่นนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของ Toyota Altis นะครับเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือความกว้างขวางครับ ภายในนะครับนั่งสบายมากๆเลยทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งด้านหลัง คนขับนะครับตรงนี้นั่งสบายมากๆเลย โอเคครับมาในส่วนของตัวเครื่องทางด้านหน้ากันบ้างนะครับอันนี้นะครับตัวเครื่องทำความสะอาดแล้วครับ ดูเหมือนใหม่เลยใช่ไหมครับแต่จริงๆครับเป็นของรถมือสองนะครับแต่เราทำความสะอาดนะครับซึ่งเราก็ทำสปานะครับก็เป่าลมครับเช็ดถูให้มันสะอาดนะครับ เลยน่าใช้มากๆเลยนะครับอันนี้ครับเราเริ่มต้นที่ทางด้านข้างกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวน็อตนะครับตัวพลาสติกครับเดิมๆนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยยกเครื่องออกไม่เคยขยับนะครับตัวยางนะครับตัวยางกันน้ำเนี่ยครับอยู่ในสภาพดีนะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ทางด้านข้างครับตัวคานข้างนะครับก็ น็อตไม่เคยขยับครับอันนี้สภาพเดิมๆครับรถของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับ ด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปีนะครับที่เราขายรถมือสองมานะครับก็สามารถเช็คนะครับตรวจสอบประวัติได้นะครับรถเช็คประวัติจากศูนย์ได้เลยนะครับอันนี้คานหน้าครับสภาพเดิมๆน็อตไม่เคยขยับนะครับอาจจะมีร่องรอยนะครับขนแมวนะครับตามการใช้งานนะครับปกตินะครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องครับเป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะครับ VVTi นะครับ สภาพนะครับตัวสายตัวเบรก ABS นะครับตัวสายยางนะครับตัวชุดที่เชื่อมต่อครับพวกของเหลวต่างๆเนี่ยครับสภาพเดิมๆปกติเลยนะครับอันนี้ น่าใช้มากๆเลยครับคันนี้สีดำนะครับต้องย้ำครับเหลือแค่ 1-2 คันเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับสภาพทางด้านหน้านะครับ สวยงามครับคันนี้สภาพนี่ สดๆนะครับเดิมๆเลยนะครับ มาในส่วนของตัวฝากระโปรงครับ อันนี้ครับตัว ชุดกันความร้อนนะครับอันนี้ก็ อยู่ในสภาพที่ผมถือว่าดีนะครับสำหรับรถวิ่งประมาณ140,000ได้สภาพประมาณนี้นี่โอเคมากๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นยางรองกันกระแทกครับเวลาสตาร์ทแล้วมันเครื่องสั่นอย่างเงี้ยครับ รอยเม็ดอาร์ตนะครับรอยน็อตอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์มก.สติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า Toyota Altis นะครับ 1.8 รุ่น E นี่ครับมีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยครับ ครับเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Toyota Altis ครับรุ่น 1.8E ปี 2017 คันนี้นะครับค่าตัวอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นรถเก๋งกลางนะครับในราคาเก๋งเล็กเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับพวกแบบเก๋งเล็กอยู่หรือเก๋งกลางอยู่นะครับผมแนะนำคันนี้ครับราคาเนี่ยถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับเป็นราคามาตรฐานนะครับส่วนรถนะครับสีดำเนี่ยครับรุ่น 1.8e เนี่ยหายากมากๆเลยนะครับสำหรับรถมือ2 Toyota Altis นะครับใครสนใจนะครับผมว่าอยู่ไม่นานนะครับ <laughs> ก็ อยากให้ลองทัก inbox ดูนะครับนัดดูรถนะครับหรือต้องการรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับสามารถแจ้งได้เลยนะครับทั้งที่ตรงแชทนะครับหรือ add ไลน์มาคุยได้เลยครับหรือนะครับถ้าด่วนจริงโทรเข้ามาเลยครับ 0659513374 นะครับยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจ อยากให้ลองแชทมาคุยกันได้นะครับเผื่อจองเผื่ออะไรแบบนี้